สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าโหรฟองสนานฟันดวงนายกใหม่นัมเบอร์32กำลังมาพฤศจิกายนปลายปี 2568 ย้อนคำทำนายโหรฟองสนาน ได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ YouTube ช่อง 8 พูดถึงเรื่องราวต่างๆมากมายโดยเฉพาะความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่กำลังจะมีผู้นำคนใหม่สอดคล้องมากับดวงดาวต่างๆที่ทำการย้ายในช่วงปลายปีคดีความอะไรที่ค้างคาจากคนเก่าจะเริ่มคลี่คลายชัดเจนแนะตามข่าวผู้นำใหม่ที่จะพาไทยนั้นพลิกโฉม ดวงนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 โหรฟองสนานเชื่อว่าความอึดอัดทางการเมืองของรัฐบาลจะเริ่มชัดเจนขึ้นหลัง 23 สิงหาคมรัฐบาลใหม่จะเริ่มบริหารประเทศอย่างเต็มที่ประมาณ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไป และมีการคาดการณ์ว่า ประมาณ 24 สิงหาคม 2568 รัฐบาลจะหาเพื่อนเก่าซึ่งหมายถึงกลุ่มรัฐบาลเก่า โหรฟองสนานให้จับตาดวงของท่านนายกตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 ท่านอาจจะต้องจำใจจากตำแหน่งแม้ว่าโพลของนิด้าจะระบุว่าท่านนายกโพลอันดับหนึ่งแต่เกณฑ์นี้จะจางไปหลัง 24 สิงหาคม 2568 มีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกครั้งในช่วง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ถึง 24 สิงหาคม 2569 แต่เมื่อเทียบกับสถานการณ์การเมืองปัจจุบันแล้วอาจจะไม่ใช่ โหรฟองสนานให้จับตาคุณอนุทินตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2568 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เชื่อว่าท่านลัคนาเมศ จะเสียไปก่อนแล้วจะได้กลับมาเช่นอาจจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหรือถูกปลด แต่จะชิงถอนตัวก่อนหากไม่ได้เป็นนายกภายใน 14 กุมภาพันธ์ 2569 ก็จะหยุดเล่นการเมืองท่านอาจจะได้เพื่อนเก่าหรือตำแหน่งสำคัญกลับมาเช่นมท.1 หรือหุ้น โหรฟองสนานกล่าวว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องประคองตำแหน่งนายกให้ดีตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไป ช่วงที่อันตรายที่สุดคือ 29 กรกฎาคม 68 เป็นต้นไป ท่านอาจจะต้องจำใจจากตำแหน่งและอาจจะได้กลับไปเลี้ยงลูกเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่น่าจะรอดในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หมอปลายมองเห็นผู้นำใหม่เดือนพฤศจิกายนตามคำทำนายดวงนายกคนใหม่ หมอปลายพระกระซิบมองเห็นแล้วผู้นำคนใหม่ ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดทางช่อง YouTube Lady Society พูดถึงคำทำนายในเรื่องของการบ้านการเมืองและดวงของนายกคนใหม่ คนที่ 32 นี้กำลังจะมาอย่างที่บอกว่าจะเป็นผู้ชายที่หน้าตาคุ้นเคยเป็นนักธุรกิจที่อายุไม่มากพร้อมจับตาการเปลี่ยนโฉมหน้ารัฐบาลในช่วงปลายปี 2568 นี้ หมอปลายพูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองและสิ่งที่ต้องจับตามอง หมอปลายเตือนให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมในช่วงครึ่งปีหลังและการเดินทางทางเรือ เธอกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่อาจจะมีการประท้วงรุนแรงอีกครั้ง และไม่อยากให้ประชาชนทำลายประเทศขอให้ทุกฝ่ายนั้นใจเย็นๆมีสติหมอปลายมองว่า การเมืองเป็นเกมและไม่ควรเข้าไปเล่นด้วยนอกจากนี้เธอไม่แน่ใจว่านายกจะเปลี่ยนภายใน3เดือนหรือไม่แต่คาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของนายกคนใหม่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ โดยจะเป็นผู้ชายที่หน้าตาดูคุ้นเคยและเป็นแคนดิเดตจากพรรคเดียวกันกับนายกคนปัจจุบันหมอปลายกล่าวว่าปีนี้เป็นปีที่เผาจริงหมายถึงสถานการณ์ต่างๆกำลังเริ่มต้นและจะรุนแรงขึ้น จากดวงเมืองที่ร้อนแรงและภัยพิบัติพร้อมเกิดรอบด้านขอให้ประชาชนมีสติพร้อมแก้ปัญหาความคืบหน้ารอฟังข่าวใหญ่ร้อนแรงอาจารย์โอเล่พูดถึงสถานการณ์โลกที่ต้องจับตา อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนักพยากรณ์ที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์โดยเฉพาะบน TikTok Facebook และ YouTube จากการทำนายดวงที่เข้มข้น ออกแนวแซ่บเผ็ดร้อนจนกลายเป็นไวรัล ล่าสุดได้ไปออกรายการทางช่อง YouTube คุยเล่นเน้นจริงทางช่อง YouTube ก๊อฟเบญจพลทีวีพูดถึงสถานการณ์ต่างๆของโลกทั้งภัยธรรมชาติและการเมืองโลก สถานการณ์การเมืองไทย อาจารย์โอเล่กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยว่ามีความร้อนแรงมีการคาดการณ์ว่าจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนตุลาคมธันวาคมมกราคมและกุมภาพันธ์ของปีหน้า สถานการณ์โลก เตือนให้จับตาดูในเรื่องของน้ำและวงแหวนแห่งไฟซึ่งอาจจะนำไปสู่สถานการณ์เหตุการณ์ที่น่ากลัวและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสึนามิในช่วงเดือนสิงหาคมนอกจากนี้ยังเตือนให้ระวังภัยพิบัติและโรคภัยต่างๆและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติในการใช้ชีวิต
ภัยพิบัติของโลกและธรรมชาติ แผ่นดินไหว อาจารย์โอเล่เคยทักเรื่องของแผ่นดินไหวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์ซึ่งเกิดขึ้นจริง ภัยทางน้ำให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สึนามิ ในช่วงเดือนสิงหาคม มีความกังวลในเรื่องของสึนามิ ภัยพิบัติอื่นๆและโรคระบาด จะมีเรื่องของโรคระบาดและในช่วงครึ่งปีหลังจะมีภัยพิบัติเพิ่มขึ้นอาจารย์โอเล่เน้นย้ำให้ศึกษาในเรื่องของโรคภัยและภัยพิบัติต่างๆเอาไว้ การเมืองโลกและหายนะที่ต้องเจอ สถานการณ์โลกโดยรวมอาจารย์โอเล่เตือนให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำและวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัวและนำให้จับตา ติดตามข่าวใหญ่จะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าหมอปลายพระกระซิบทำนายนายกอายุ 40 ย้อนคำทำนายที่เคยพูดไว้ นายกคนใหม่จะเป็นคนนี้ หมอปลายพระกระซิบเคยทำนายดวงไว้เมื่อหลายเดือนก่อนว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะมาในช่วงนี้แต่ว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะเด่นหลายอย่างที่เธอมองเห็นหรือท่านยมได้บอกว่าจะเป็นผู้ชายลักษณะดังนี้พอถึงวันนี้ได้นายกใหม่แล้วไม่รู้ว่าที่เคยทำนายไว้จะมีอะไรผิดไปจากความจริงบ้าง หมอปลายพรายกระซิบเคยกล่าวในรายการไทยรัฐทอล์กทางช่อง YouTube เมื่อ 2 พฤษภาคม 2568 โดยเคยพูดว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่อายุไม่เกิน 40 ปลายประมาณ 35-39 ปีทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เช่นโรงแรมบ้านและอื่นๆแต่ในส่วนของที่บอกว่าจะมาจากข้อตกลงหรือดีลมากกว่าจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงส่วนนี้เห็นว่าตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นอยู่เพราะนายกคนใหม่ ได้มาด้วยวิธีการนี้จริงๆ